เป็นหมู่บ้านที่เราจะได้สัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท พร้อมบรรยากาศหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา เป็นหมู่บ้านที่ได้รับรางวัล ยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว Thailand Tourism Award ประจำปี 2541 ประเภทเมืองและชุมชน เป็นหมู่บ้านที่เป็นชุมชนเก่าแก่ ที่ตั้งรกรากอยู่ที่เชิงเขาหลวง ครับ หมู่บ้านที่ผมกำลังกล่าวถึงคือ หมู่บ้านคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในวันนี้เที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสองเราจะไปเที่ยวที่หมู่บ้านคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพถึง 774 กิโลเมตร และต้องใช้เวลาขับรถถึง 10 ชั่วโมงกว่า จะสวยคุ้มค่ากับการขับรถหรือไม่ ตามกันไปชมได้เลยครับ สวัสดีครับ เที่ยวไม่ยากกับหน่องสายสองนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หมู่บ้านคีรีวงนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นี่มีอะไรที่เป็นไฮไลท์บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมครับ ตามผมไปเลยครับไป หมู่บ้านคีรีวง ตั้งอยู่ที่ตำบลกำโลนอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นชุมชนเก่าแก่ที่ตั้งรกรากอยู่ที่เชิงเขาหลวง เมื่อก่อนนั้น ชุมชนนี้จะมีชื่อว่าบ้านขุนน้ำเพราะตั้งรกรากอยู่ใกล้ต้นน้ำจากยอดเขาหลวง แต่ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นบ้านคีรีวง ที่มีความหมายว่า หมู่บ้านที่อยู่ภายในวงล้อมของภูเขาครับ มีคลองท่าดีเป็นคลองสายหลักที่ไหลผ่านกลางหมู่บ้าน หมู่บ้านคีรีวง มีวิถีชีวิตแบบชาวสวน อยู่กับธรรมชาติ อาชีพหลักคือการทำสวนผลไม้ผสม เรียกว่าสวนสมรม เช่น มังคุด เงาะ ทุเรียน และสตอ ด้วยเสน่ห์ของหมู่บ้านคีรีวงคือความสงบและความเงียบ การสัมผัสวิถีชีวิตแบบชนบท พร้อมบรรยากาศหมู่บ้านที่อยู่กลางหุบเขา ที่มีธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สามารถนั่งชิลๆฟังเสียงน้ำผ่านแก่งหินต่างๆ จนทำให้หมู่บ้านนี้ได้ชื่อว่าเป็นหมู่บ้านที่มีอากาศดีที่สุดในประเทศไทย เลยทำให้ที่นี่กลายเป็นชุมชนต้นแบบในการจัดการธุรกิจท่องเที่ยวเชิงนิเวศ จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอุตสาหกรรมท่องเที่ยว Thailand Tourism Award ประจำปี 2541 ประเภทเมืองและชุมชนอีกด้วยครับ จุดท่องเที่ยวของหมู่บ้านคีรีวงในบริเวณใจกลางชุมชนมีด้วยกัน 5 จุดครับ คือ จุดที่ 1 สะพานบ้านคีรีวง จุดที่ 2 น้ำตกวังไม้ปัก จุดที่ 3 สะพานแขวนหน้าตลาดนัดและไม่ไกลกัน จุดที่ 4 จุดเล่นน้ำหน้าตลาดนัด และจุดที่ 5 ตลาดนัดบ้านคีรีวง แต่ละจุดจะสวยงามขนาดไหน ตามเราไปชมได้เลยครับ เริ่มจากจุดท่องเที่ยวที่ 1 สะพานบ้านคีรีวง เดิมชาวบ้านเรียกว่าสะพานคลองท่าดี สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 เป็นสะพานที่ตั้งอยู่ใจกลางหมู่บ้าน และอยู่ด้านหน้าที่พักของพวกเราครับ ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่ไม่ว่าใครก็ต้องมาถ่ายรูป เหมือนกับว่าถ้าใครไม่ได้มาถ่ายรูปกับสะพานนี้ ก็เหมือนมาไม่ถึงหมู่บ้านคีรีวงครับ เป็นสะพานที่ตั้งอยู่บริเวณทางเข้าหลักของหมู่บ้าน ไม่ว่าใครจะเข้าออกหมู่บ้าน ก็มักจะใช้สะพานนี้เป็นหลักครับ ตอนเราขับรถเข้ามา ก็ผ่านสะพานนี้เช่นกันครับ ด้วยสะพานที่ไม่ยาวมากนัก ยาวประมาณ 100 เมตร ทำให้เราสามารถที่จะเดินข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งของคลองท่าดี ที่ถือเป็นคลองสายหลักของหมู่บ้านครับ ตรงกลางสะพาน เราสามารถมองเห็นวิวของเขาหลวง และคลองท่าดีได้อย่างชัดเจนสวยงามมากๆครับ
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late.
เมื่อลงจากสะพานบ้านคีรีวง เราจะเดินไปทางขวามือของสะพาน จนมาสุดที่สามแยก จากนั้นเดินไปทางซ้ายมือครับ จุดท่องเที่ยวถัดไป จุดท่องเที่ยวที่2คือน้ำตกวังไม้ปัก เดินมาตามทางประมาณ 40 นาที หรือประมาณ 2.6 กิโลเมตร เราก็จะมาถึงจุดท่องเที่ยวที่ 2 ครับ น้ำตกวังไม้ปัก ระหว่างทาง เราจะผ่านชุมชนเล็กๆ และที่พักให้เช่าเป็นระยะระยะ เราจะได้ชื่นชมกับวิวธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เสียงน้ำไหลผ่านคลองเล็กๆ ที่ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย จนรู้สึกว่า 40 นาทีที่ผ่านไป ทำไมมันช่างรวดเร็วสักเหลือเกิน น้ำตกวังไม้ปัก เป็นน้ำตกสวยๆ ที่ตั้งอยู่ในอำเภอลานสกา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นน้ำตกขนาดเล็ก ที่อยู่สุดถนนของหมู่บ้านคีรีวงศ์ครับ น้ำตกวังไม้ปัก มีต้นน้ำอยู่บนเขาหลวง มีด้วยกัน 4 ชั้นครับ ได้แก่ ชั้นที่ 1 วังปราง วันที่เราไปน้ำไม่ค่อยมีแล้วครับ ชั้นที่ 2 วังไม้ปัก ถือเป็นชั้นไฮไลท์ครับ ชั้นนี้จะมีแอ่งน้ำตกลักษณะคล้ายอ่างจากุซี่ มีร่องน้ำและแอ่งน้ำเล็กๆ ในชั้นนี้น้ำจะมีความใสมากๆ สามารถมองเห็นปลาแหวกว่ายอยู่ในน้ำได้เลยครับ เป็นชั้นที่เหมาะกับการเล่นน้ำที่สุดครับ ชั้นที่ 3 วังฝาแฝด เป็นชั้นที่น้ำตกมีความลาดชันสูง และน้ำไหลแรงมาก ไม่เหมาะกับการเล่นน้ำครับ ส่วนชั้นที่ 4 วังหัวเหว ทางขึ้นค่อนข้างจะชันครับ เราไม่ได้ขึ้นไปชมครับ บริเวณรอบๆน้ำตก มีทั้งภูเขา ต้นไม้ ที่อุดมสมบูรณ์อยู่มากมาย ความสวยงามของน้ำตกแห่งนี้ อยู่ที่ความเงียบสงบ คนไม่พลุกพล่าน เหมาะกับการมาฟังเสียงน้ำ และพักผ่อนดื่มด่ำกับธรรมชาติที่สุดครับ
It's not too late, I need you.
จากน้ำตกวังไม้ปัก เราเดินกลับมาที่สะพานบ้านคีรีวง แล้วเดินลงสะพานไปทางซ้ายมือ หลังจากนั้นเดินต่ออีกประมาณ 4 นาที หรือประมาณ 270 เมตร เราจะมาถึงจุดท่องเที่ยวที่ 5 คือตลาดนัดบ้านคีรีวง ซึ่งด้านหน้าของตลาดนัดจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ 3 และ 4 ครับ
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late.
จุดท่องเที่ยวที่ 3 สะพานแขวนหน้าตลาดนัด เป็นสะพานแขวนขนาดเล็ก ที่คนในท้องถิ่นใช้เดินข้ามคลองท่าดี บนสะพานเราสามารถมองเห็นวิวโดยรอบสะพานที่ล้อมรอบด้วยวิวป่าเขา ด้านหนึ่งจะเป็นเขาหลวง อีกด้านหนึ่งจะเป็นสะพานบ้านคีรีวง บนสะพานแขวนถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ่ายรูปสวยๆของหมู่บ้านคีรีวงครับ ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติทำให้วิวที่มองจากด้านบนของสะพานแขวนสวยงามจนทำให้เราดูยังไงก็ไม่เบื่อ เราเดินข้ามไปมาหลายรอบเลยครับ ซึ่งไม่ว่าจะเดินไปหรือเดินกลับ วิวที่มองจากบนสะพานก็ดูเขียวชอุ่มและชุ่มฉ่ำดีครับ ไม่ซ้ำกันเลยครับ ทั้งขาไปหรือขากลับ สวยงามจริงๆครับ
It's not too late. It's not too late. I need you. It's not too late. It's not too late.
จุดท่องเที่ยวที่ 4 จุดเล่นน้ำหน้าตลาดนัด อยู่ด้านล่างของสะพานแขวน มีลักษณะเป็นลำคลองที่มีน้ำใสสะอาดมากครับ ช่วงฤดูท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาเล่นน้ำบริเวณนี้กันอย่างสนุกสนานเลยครับ เราเห็นแล้วยังอดไม่ได้เลยครับ ลองเอาเท้าลงไปแช่ดู ว้าว น้ำเย็นสบายมากครับ อยากลงไปแช่ทั้งตัวเลยครับ
It's not too late. It's not too late.
จุดท่องเที่ยวที่ 5 ตลาดนัดบ้านคีรีวง ตลาดเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลจากสะพานบ้านคีรีวงมากนัก เดินเพียงแค่ 4 นาที หรือประมาณ 270 เมตรเท่านั้นครับ ที่นี่จะมีของกินต่างๆ รวมถึงของฝาก ให้เราสามารถซื้อติดมือกลับบ้านได้ด้วยครับ เรามาในตอนเช้าครับ ซึ่งก็จะมีอาหารเช้าแบบท้องถิ่นขายครับ นานๆจะได้มาเดินตลาดเช้าครับ แม่ค้าก็อัธยาศัยดีมากครับ เห็นเป็นคนต่างถิ่น จะซื้ออะไรก็ทั้งลดทั้งแถมให้เลยครับ ครับ และนี่คือทั้งหมดของหมู่บ้านคีรีวง จังหวัดนครศรีธรรมราช หมู่บ้านเล็กๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แสนสงบ ท่ามกลางขุนเขาโอบล้อม ที่นี่นับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สะท้อนถึงสายใยของการอยู่ร่วมกัน ระหว่างชุมชนและธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน ถือได้ว่าเป็นมนต์เสน่ห์ของที่นี่ ที่ทำให้เราหลงรักโดยไม่รู้ตัวเลยครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับหมู่บ้านคีรีวงนะครับโอ้สวยนะครับสวยตามเขาที่เขาบอกกันเลยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับคงต้องขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับตอนหน้าเราจะไปที่ไหนอย่าลืมติดตามชมกันต่อนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยก่อนจากกันอย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับในตอนนี้ หากชอบ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Follow กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดในตอนถัดไปกับเที่ยวไม่ยากกับ nongsaisong สำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ